เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับรายการ Electric Strom อยู่กับผมนายกายครับ อยู่กับเกม Attack On Titan นะครับ นี่จะมาวันนี้มาคนเดียวนะครับ น้องอีกคนเขาขอลาพักร้อนไปเล่นเกมอื่นนะครับ ผมก็มาอัดแค่เบื่อคนเดียวนะครับ วันนี้ก็มาจะมาให้ไททันฆ่าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับ ถ้าพูดเล่นไม่เป็นอย่างผมไงครับ เอาตัวที่มันเล่นง่ายๆแล้วกันนะเนี่ยอย่าง skill ของเอทราอย่างเงี้ยครับมันจะใช้ง่าย ผมก็ยัง ไม่ค่อยคล่องไอ้พวกนี้ ลองมั่วเลยมันมันไม่เดิน เอ้ยอย่าจับ ครับเล่นกากขออภัยครับ มันไม่ได้จริงๆมันเล่นไม่เป็น ผมไม่ใช้ท่าก็ได้มาหมุนรอบตัวมันเนี่ย เย่นี่ครับได้แล้วครับตัวหนึ่ง สามร้อย ก็กำลังใช้ได้อยู่นะแต้มขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาฆ่าตัวต่อไปกันนะครับ เรามาดูกัน ที่เล่นพันครับเพื่อเลย มาดูกันจะฆ่าได้ไหมครับไป ฆ่าได้ครับ หนึ่งสองสามเลขสวยเลย โอเค ต่อต่อไปกันครับ มาเลเซียมาเลเซีย ตอนนี้มันถ้าจะฆ่ายากพอสมควรตัวมันสูงครับ โอเคจะเล่นตัวนี้แล้วกัน เอ้ยอย่าจับอย่าจับ จับไง เก็บสักเซตอีกตัวแล้วครับนี่ โอเคตัวต่อไปครับ ตัวนู้นแล้วกันนะ นู่น ไปยากจังวะ ถึงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวท่านแล้ว จะหันหน้ามาให้ทำไม อย่าทำกูอย่าทำกู โดนจนได้ครับ แกไปใหม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดินเสียดายเสียดาย อืม อ่าเสียงก็อาจจะตื่นนอนใหม่ๆหน่อยนะครับ เพิ่งตื่นอ่ะ นี่ก็เที่ยงแล้วเนี่ยว่าตื่นเที่ยง ปกติ โอเค พวกวิปริตนี่ผมพอฆ่าเป็นอยู่ครับ แต่พวกคานนี่ผมยังฆ่าไม่ค่อยเป็น ฆ่าได้อยู่ตัวหนึ่งครับแต่ยังฆ่าไม่คล่องเท่าไหร่ครับ เอาตัวต่อไปครับโอ้โหสองตัวเลย ตัวนี้ก็ได้มา skill มัน เล็งง่ายแต่ไม่ skill ไม่โดน นี่แหละ แป๊บหนึ่งนะเป็นคนทักกาลีน่ามาครับ อะไรครับ โอเคครับกลับมาต่อกันโอ้โห เป็นน้องที่ อัดด้วยกันไปคลิปที่แล้วทักมาครับ เย่ ไม่โดน โอ้ my god ไม่โดนอีกแล้ว มันว้าวบ่อยจังเลย โอ้ช่างแม่งไม่ใช่ skill อย่าจับอย่าจับอย่าทุบอุ้ยเฉียดไปสองมิลนะ โอ้โห อย่าทุบมือกันเย่ กูต้องที่จะเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ เย่มันก็ฆ่าไม่ได้อะขอเวลาแป๊บหนึ่งครับมันทักมาแค่ โอเคโอเค โอเคแค่นี้ครับ เดี๋ยวก็ไปหาเขากันนะครับ ไททันตัวนี้ก็ อยากเจอวิปริตเลยไม่เอาอยากไม่อยากเจอคานอยากเจอวิปริต วิปริตคานนี่อัปรีมาก สองตัวนี้นี่ถือว่าอัปรีมาก อย่าติดติดจะเดินติดมาก็เดินไป จะฟันตาไม่โดนครับเอาเริ่มใหม่ครับ เดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับถ้าผมตายอีกผมก็จะจบครับ นี่อาจจะไม่ค่อยใช้คำหยาบหน่อยนะครับ อาจจะง่วงครับ ว่าจะไปนอนต่ออยู่ สำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบคำหยาบก็ดูเวลานี้ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ย มึงจะเอาเหรอ เอาเหรอ ฟัน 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 เย่สองร้อย โอเค น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากนะ ง่วงมาก โอเค ไปได้ด้วยดีนะครับผม ตัวน้อยนี่ไม่ค่อยเป็นปัญหาหรอก ปัญหาอยู่ที่วิปริตขานั่นก็ตัวใหญ่ครับ สามตัวนี้ผมเป็นปัญหาด้วย ค่ายากมากครับ สำหรับมือใหม่ ยากใหม่แก งั้นขอพักแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ โอเค โอเคครับ เขาชวนผมเล่นเกมครับ เขาบอกผม เขาบอกเขาเหงาครับ เขาเล่นคนเดียวครับ เกม ถ้าถามว่าเกมอะไร เกม Minecraft นะครับ ผมว่าผมจะไปอ่านอีกสักคลิปอยู่ ฟันต้ามัน ต้ามัน ต้า เอือ อีกสักรอบเพื่อน โอ้ย ยอมไม่ได้ครับ โอ้ย มาแกะ มา อืม โม ผมไม่น่าวันครับ เสียงอันนี้น่ารบกวนก็ขออภัยครับ เฮ้ย หาอยู่เฮ้ย โอเค มากันต่อ โอ้ย เมา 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 เมาหลุดจอ หาไม้แล้ว ตั้งแม่ง เฮ้ย เหมือนแต่ท่าน เย่ สวัสดีไททันเอ้ยสวัสดีชาวโลก ไททันเดี๋ยวคุณต้องพูดไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ย เกมจับได้ไงวะ มันเทพหายเลย สำหรับรายการนี้ก็ตอมขอจบแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊าย